ไม่ไหวแล้วโว้ย smooth smooth ครับผม smooth smooth นอนไม่นอนถ้านอน ไม่ไหวแล้วเว้ยมีวืบวืบด้วยกูต้องจัดละ หา Lucio นะครับผมถ้าไม่ได้เนี่ยผมก็จะกดตรงๆเลยนะเพราะว่ามีเงินอย่าง 18,000นะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่านะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะมีท่าเต้นทุกตัวละครเลยนะครับผมโอ้โหสำหรับใครที่แบบว่าอยากกด emote เท่ๆนะครับเราไปดู emote กันก่อนเราซื้อไว้แล้ว50 กล่องนะครับเราไปดู emote เต้นกันก่อนนะฮะ ทุกตัวละครมีหมดนะครับยายนะครับ ดูกันชิวๆนะฮะ เกนจินะครับ เกนจินี่ swag สัสๆนะครับไอ้เหี้ยแม่งเต้นแบบ swag มากๆนะครับที่ peak เลยนะครับคือฮันโซ นี่ผมอยากนำเสนอมากนะครับท่าแม่งโคตรจันไรท่าแบบว่า มีชักเยอะด้วยชักมานี่ หน้ามึงนิ่งสัตว์นะครับทุกตัวมีท่าเต้นหมดนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องก่อนนะครับถ้าเกิดมานั่งไล่ดูเนี่ยแม่งจะ แต่ผมชอบท่านี้มากขยี้กล้วยนะครับท่าขยี้กล้วย ทุกตัวมีหมดนะฮะทุกตัวมีหมดนะครับไปลองดูกันได้นะครับผมจะไม่เปิดให้ดูแล้วกันไว้ท้ายคลิปอาจจะเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับมากล่องนะครับผมเปิดกล่องยาวๆนะฮะ หา Lucio นะครับเป้าหมายคือหา Lucio แล้วก็หาท่าเต้นต่างๆให้ครบทุกตัวละครนะครับผมนะฮะ skin อื่นๆคือของแถมไป หนึ่งปองกันไปนะครับ ไปกล่องสองครับผมต่อเนื่องฮะต่อเนื่องฮะ ยังไม่ออกทองนะครับผม อ้าว ใหญ่เวน Fisherman Dance นี่สัตว์ อ่ะใส่เลยกูใส่ให้เลย โอเค โอเคไปต่อครับผม Fisherman Dance เจ็ดแหม ไม่ดูมีสีทองนะ มีความรู้สึกว่าสีทองมันจะออกแต่มันไม่ออกเว้ย ไปต่อฮะ ผ่านไปฮะถ้าออกขาวขาวฟ้านี่เราผ่านไปเลยฮะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแสบตานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสีทองไม่ใช่พื้นหลังเป็นสีขาวนี่อะไร emotion ของ อ่ะ emo ไอเวนนี่มัน emo เก่า โอเคใบ ทองมาดิ ทองโอ้ยจะปลายา ยังไม่ออกทองนะครับไปต่อฮะ ยังไม่ออกทองนะครับผม เหมือนรู้ล่วงหน้านะครับ ยังไม่ออกทองนะครับผม ยาวไปฮะออกแต่เสียงโอ้ยเวน คือหนึ่งกล่องอาจจะมีอีเวนต์หนึ่งอันแน่นอนนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างเกลือนะครับเปิดมา10 กล่องแล้วนะครับยังเกลืออยู่ สีม่วงอะไรเอ่ยท่าเต้นใช่ไหม ท่าเต้น ท่าเต้นต้องบอกว่า ฝรั่งเศสมากครับผมบัลเล่สัสๆครับ นะฮะบัลเล่มาก นะครับไป เอาต่อครับไปต่อฮะ ไปเร็วนะครับเราเปิดเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะเวลามีน้อย โอเค ก็ยังไม่โผล่นะครับผม ก็ยังไม่โผล่ เขายังไม่เห็นวิแววทองเลยวะทองหายไปไหนหมดวะ อันนี้เกลือเนี่ยค่อนข้างเกลือ เฮ้ยเกลือจริงจังนะเนี่ย เกลือมากนะครับ36นี่ผ่านไป14กล่องนะฮะยังไม่เห็นวี่แววสีทองนะครับผม ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยเกลือ แต่เหมือนได้เงินมาซื้ออะเหมือนมันเอาเงินมาให้ผมเปย์อะผมเปย์สดไง ของเก่าอีเวน fuck that shit คือถ้าเห็นมีเหรียญขึ้นนะแม่งของเก่าแน่นอน ต้องบอกว่าถ้าริปเปอร์อุ๊ยอ๋อ โอเค ของเก่า ของเก่าเช่นกันแต่ยังไม่มีไง แมคครี ลายแดนครับผม ไป โอเคไป ทองหน่อยไหมล่ะ นี่มันยังไม่เห็นทองเลยนะเนี่ย เริ่มจะโมโห ม่วงมาสองวะซ้ำแน่นอนลายแดน ทองไหมยังไม่ทองครับผม เริ่มจะหมดกำลังใจแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ โอ้ยทองมาแล้วฮะอันแรกครับ อ๋อ <laughs> ดีว่า skin ใหม่ครับน่ารักมากชื่อ skin ว่า Cruiser นะครับแนวทีมเหมือนกับเป็นทีม หนังย้อนยุคนะฮะละครย้อนยุคนะครับใส่แบบแต่งชุดอย่างนี้นะฮะกางเกงเอวสูงนะครับใช่เลยครับทีมย้อนยุคนะฮะ น่ารักมากนะครับ เชียร์เซิร์ฟ กล่องที่สองก็มาติดๆกันเลยนะฮะโอ้โห Windows ของเก่าไอสัตว์มาทำบับเขืออะไรครับผมไปผ่านไป ของเก่าไม่พอซ้ำด้วย <laughs> ไอเวน เอื้อ ยังไม่ได้นะฮะ เออ ยังไม่โผล่กูอีกเหรอ เสียใจเนี่ย เพิ่งได้ skin แรกเอง ดีว่า อีโมนี่หว่าไม่ใช่เต้น โอเคอีโมหมดเลยครับอีโมไม่ใช่ของเราด้วยนะฮะรู้สึกว่าผมจะลืมดูฉากหลัง คือถ้ามีฉากหลังที่เป็นรูป Overwatch มันคืออีเวนต์ไงของอีเวนต์นะครับ ผมลืมดูผมกดไปดูเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบออกข่าวข่าวฟ้านี่รู้สึกว่ามันไม่มีค่า รู้สึกมึงควรออกให้มันดีกว่านี้ป่าวะ โอเคถ้าเต้นซอมบ้าแน่นอนนะฮะถ้าซอมบ้าน่ารักมากนะครับใส่ไป Dance ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่ออีกครับ อุ้ยทองสองอะ อะไรกับเกนจินะครับกับกล่องทองนะครับผมอุ้ยเกนจิต้องบอกว่าเป็นไอมดเขียวนะฮะชื่อ skin ว่าเซนไตด้วยนะครับผมโอ้โหขบวนการเซนไตขบวนการ54นะครับอันนี้มันคือตัวเขียวต้องบอกว่าเท่มากนะฮะ เยี่ยมเซนไตเซนไต ต้องถ้าไม่ตายต้องเปลี่ยนเป็นชื่อจากริวจินเคโนคุเรต้องเป็นหนึ่งเฮนชินเคโนคุเรนะครับมึงแปลงร่างได้เลยไปต่อฮะ นึกว่าทองสองจะออกมาแบบว่าอุ้ยทองใหม่แล้วฮะขอให้ของใหม่ไอ้ยะ มาแล้วครับผมโอ้ หามานานนะฮะในที่สุดเราก็เจอนะฮะแจ๊สซี่นะครับผม สวยงามมากครับดูเป็นสีทองนะฮะมี อะไรอ่ะ ทำเปร็ดหรือแตรอะไรสักอย่างนะฮะอยู่ข้างหลังเป็นเหมือนไอพ่นบูธนะครับผม เราหากันจนเจอนะครับพี่โอฮะ เหลือท่าเต้นเจ้าแล้วนะฮะจริงๆเราสามารถซื้อได้ครับเรามีกันอยู่ 20,000 นะครับณจุดนี้นะฮะ แต่เราก็หากันจนเจอนะครับผม ผมรู้สึกดีใจมากครับ ได้แล้วฮะไอ้เหี้ยนี่กูเปิดหา Lucio เดียวคือ ได้แล้วก็รู้สึกว่าพอแล้วนะฮะแต่ก็อยากเก็บให้ครบเหมือนกันอยากเก็บทุกอย่างอื่นให้ครบด้วย นะครับมันค่อนข้างคืออีเวนต์นี้มันค่อนข้าง ดูหายากนะ เพราะว่าอีเวนต์อย่างอีเวนต์โอลิมปิกอะไรเงี้ยมันก็ยังมีสิทธิ์ที่มันจะวนมากลับมาอีกรอบหนึ่งการแข่งกีฬาวันตรุษจีนอะไรเงี้ยวันปีใหม่จีนมันก็ยังมีการกลับมาใช่ป่ะแต่คือครบรอบ1 ปี Overwatch อะ เวลามันไปปีที่2เอ้ยทองมาว่ะ ไอ้ยาของเก่าเวลามันไปปีที่2เนี่ยมันก็เป็นอะไรอะ อีเวนต์ครบรอบ2 ปีมันก็อาจจะไม่เอา skin เก่ามาแล้วไงไอ้เชี่ยกอกฟ้าสิไอ้เวน เออจริงป่ะมันก็อาจจะไม่ออก skin เก่าเอาเก่ามาขายละคือมันหาค่อนข้างหายากผมว่าควรค่าแก่การเก็บไว้นะครับ นี่กูไม่ได้โฆษณาอะไรไม่ได้ค่าตังอะไรเกี่ยวกับ Overwatch เลยนะแต่เราพูดให้ฟังเฉยๆเปิดต่อไปฮะ มีความคิดว่าอาจจะเปิดอีก50 กล่องนะครับตอนนี้เหลือ6 กล่องแล้ว ออกทองมา หลายกล่องอยู่นะหลายกล่องอยู่นะ เยอะอยู่ แต่ว่าออกของใหม่ก็น้อยอยู่ โอเค ไปต่อครับยาวๆครับผม ไอ้ย่าทองครับขอเป็นอะไร ฟาร่า skin ใหม่นี่หว่า บีดอย ชื่ออะไรวะออกแนวแบบอินตราเดียนะครับ เท่เท่เท่ใช้ได้ใช้ได้เท่อยู่เท่ดีเท่นะถอดมานี่แบบอีนี่นายจ้ามาเก็บค่าแจจ้า ไปต่อครับผมไปต่อครับผม นะฮะ2กล่องสุดท้ายครับผมดูซิว่าจะได้อะไรไหมครับ ยังไม่มีนะฮะ กล่องสุดท้ายครับ สรุปคือเลยครับเราหา Lucio เราก็ได้ Lucio อย่างที่เราหวังนะครับ นะฮะส่วนท่าเต้นเนี่ยเรายังไม่ได้นะครับ smooth นะฮะ ดู smooth ไหม จ้าเท่เฟี้ยวเฟี้ยวศาสตร์ เฮียโคตรเฟี้ยว ปะเรายังไม่ได้อีกเยอะเลยนะครับดีว่าขอดู highlight intro หน่อยดิ โคตรยุคเอลวิสเพสลีย์เลยนะครับผม ไอ้นี่มันเอลวิสจริงอ่ะ ไอ้ยา ไอ้นี่แม่งน่ารักสุดๆเซลฟี่ต้องบอกว่าอีเวนท์ที่แล้วไม่ได้ตังค์ผมเลยนะครับไม่เสียตักบาทนะครับ ปะ ผมอยากต่ออีกว่ะ เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ พอแค่นี้ดีกว่านะครับ50กล่องพอเราได้ Lucio อย่างที่เราหวังแล้ว นะครับ เราได้ Lucio อย่างที่เราหวังไงเราก็พอแล้วนะฮะแล้วเราก็จะกดซื้อนะครับ Emotion นะครับ750ไป ง่ายๆครับผม Equip เลยฮะ นั่นแหละครับ ง่ายๆครับชิวๆนะครับเราเก็บอะไรทุกอย่างที่เป็น Lucio นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมอาจจะไปเปย์ที่เองทีหลังนะฮะเนื่องจากว่าเราทำอีเวนต์ว่าผมจะเปิดหา Lucio ให้ได้ถ้าเปิดไม่ได้นะผมจะไม่เลิกเปิดนะครับผมจะเหมาให้หมดตัวไปเลยปรากฏว่าแม่งได้ไงบิศาจคุณพลาดว่ะนะครับบ๊ายบายครับแค่นี้แหละครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผมแล้วเจอกันใหม่กับผม Guardiantv บ๊ายบาย